กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีโรงเรียนสีสวย ชื่อว่า โรงเรียนดอกไม้บาน ทุกเช้าเด็กๆ จะตื่นแต่เช้า ล้างหน้า แปรงฟัน แล้วรีบใส่ชุดนักเรียน เตรียมไปโรงเรียน น้องปันปันและน้องมินนี่เป็นเพื่อนรักกัน พวกเขาชอบมาโรงเรียนมาก เพราะโรงเรียนสนุกสุดๆ เมื่อมาถึงโรงเรียน คุณครูยิ้มแย้มทักทาย สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้อากาศดีนะ ไปเข้าแถวกันเถอะ หลังจากร้องเพลงชาติและออกกำลังกาย เด็กๆก็เข้าเรียน ในห้องเรียนมีของเล่นมากมาย มีสมุด มีสีเทียน และมีมุมต่างๆ เช่น มุมศิลปะ มุมหนังสือ และมุมขายของ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสีสัน สีแดงเหมือนแอปเปิ้ล ปันปันพูด สีเหลืองเหมือนกล้วย มินนี่เสริม หลังจากเรียนเด็กๆได้ออกไปเล่นที่สนาม มีชิงช้า ม้าหมุน และบ่อทราย ทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนาน ตอนเที่ยงเด็กๆกินข้าวด้วยกัน อย่าลืมล้างมือก่อนกินข้าวนะจ๊ะ คุณครูบอก ทุกคนพูดพร้อมกันว่า ค่ะ ครับ ค่ะ ตอนบ่ายเป็นเวลานอนกลางวัน เด็กๆนอนหลับสบาย ใต้ผ้าห่มนุ่มๆ ตื่นมาแล้วก็ได้ฟังนิทานจากคุณครู และเล่นเกมสนุกๆก่อนกลับบ้าน ก่อนกลับเด็กๆกล่าวลา ขอบคุณคุณครูครับค่ะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ และทุกคนก็กลับบ้านพร้อมรอยยิ้ม